สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกด ถูกใจกดติดตามช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างรุ่นเศรษฐีพันล้านกับเจ้าสัวพันล้านนะครับผม เจ้าสัวพันล้านนี่นะครับ ผู้ดูแลงานจะเป็นคุณบ่อยท่าพระจันทร์นะครับ ส่วนรุ่นเศรษฐีพันล้านเนี่ยนะจะเป็นคุณเด่นนะครับ อยุธยานะครับเซียนพระดังนะครับ ในละแวกอยุธยาเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะให้ดูเป็นเหรียญ ทั้งสองอย่างจะเป็นเหรียญ สัมมนาคุณทั้งสองเลยนะครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับผมเป็นเหรียญสัมมนาคุณ อันนี้ก็เป็นสัมมนาคุณยกกลางของเจ้าสัวพันล้าน เช่นกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นสัมมนาคุณสำหรับเศรษฐีพันล้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า รูปร่าง เป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ วัตถุมงคลนะครับ รุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ผมสามารถติดต่อช่องทางไลน์ได้เลยนะครับผม นี่นะครับจำนวนลุ้นนะครับ นี่นะครับผมก็ยังพอมีอยู่นะครับผม ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ปล่อยในราคามาตรฐานสากลนะครับผม นี่นะครับ ไม่ถูกไม่แพงนะครับผมสำหรับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับร่วมทำบุญด้วยนะครับร่วมรุ้นหน้ากากทองคำเนื้อเงินนะครับผม แล้วก็มีเนื้ออื่นๆอีกมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อกาไหลเนื้อชนวน รุ่นนี้จะไม่มีเนื้อปีกเครื่องบินนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาเดี๋ยวมาชมกันนะครับเพื่อไม่ให้การ เสียนาฬิกานะ <laughs> เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวมารับชม ไปพร้อมๆกันนะครับ มาครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันชัดๆนะครับ ก็คือว่าโรงผลิตโรงเดียวกันนะครับผมปั๊มก็ปั๊มเดียวกันนะ งานลงยาก็เป็นเอ่อช่างเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะเปิดดูให้ดูเจ้าสัวพันล้านก่อนอันนี้ผมก็ เก็บนะเนี่ยผมมีแค่เหรียญเดียวนะสำหรับเจ้าสัวพันล้านเนี่ย ผมมีเก็บแค่เหรียญเดียวนะครับ ส่วนเศรษฐีพันล้านหนูก็ว่าจะเก็บเหมือนกันนี่ ผมว่าจะเก็บเหมือนกันคู่กันนะน่าจะเข้ากันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั๊บนี่ ขออนุญาต ให้ชมพร้อมๆกันเลยนะ อ่านี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ดูลักษณะกล่องนะครับ กล่องเจ้าสัวพันล้าน เป็นเลขสี่เห็นไหม นี่นะครับ ส่วนเศรษฐีพันล้านก็นี่นะครับ ข้างนี้นะครับ นี่อันนี้คือด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ด้านนอกนะครับ อะไรฟอนต์ตรงนี้น่าจะแตกต่างกันอยู่นะครับ แต่ฟอนต์นี้น่าจะเป็นฟอนต์เดียวกันนะครับ อันนี้ให้ดูกล่องนะ เก็บทุกเม็ดนะครับผม ช่องอ้ายพาเพลินนะครับ เก็บทุกเม็ดนะ ต้องบอกก่อน เดี๋ยวมาดูเจ้าสัวก่อน นี่ อันนี้คือเจ้าสัวพันล้านนะครับผม ผู้ดูแลงานก็คือคุณบอยท่าพระจันทร์นั่นเองนะครับ นี่ นี่นะครับ เห็นไหม อันนี้คือเนื้อเงิน เจ้าสัวพันล้านนะครับ นี่อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ อันนี้จะเป็น เศรษฐีพันล้านนะครับ นี่นะครับ นี่ ถือว่า ถือว่าเข้ากันนะ นี่นะครับ นี่ อันนี้คือด้านหน้านะครับผม ก็ถือว่า เข้ากันได้นะครับผมสำหรับสองเหรียญนี้ เพราะว่าหนึ่งตรงนี้เหรียญเจ้าสัวเนี่ยจะเป็นครึ่งองค์นะครับ ส่วนเศรษฐีพันล้านเนี่ยจะเต็มเต็มองค์นะครับ นี่นะครับ ชมด้านหลังครับผม เดี๋ยวเจ้าสัวไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เก่งเรื่อง ความรู้เรื่องยันนะ เขาเรียกยันอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ตรง ด้านหลังนี้นะครับ จะเป็น เอ่อ เขาว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็มี พระพุทธนะครับ อยู่เหนือ ท้าวเวสนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อรุ่นนะครับหกเอ่อ มี หกรอบนะครับ เศรษฐี พันล้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นยันนะครับ ของเจ้าสัวนี่จะเป็นยัน อ่า ก็สรุปว่าเศรษฐีพันล้านนะครับ จะมีพระพุทธอยู่สองด้านนะครับ ด้านหน้านะครับ เห็นไหม ด้านเหนือขององค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าเศรษฐีพันล้านนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูป สองด้านนะครับผม ส่วนเจ้าสัวพันล้านนี่จะมีพระพุทธรูปด้านเดียวคือด้านหน้านะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คุยพื้นด้วยนะครับผมทั้งสองเหรียญเลยนะครับคุยพื้น คุยพื้นทั้งสองเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นไงสวยงามไหม ส่วนน้ำหนักเนี่ยผมจะ ทำอะไรให้ดูนะครับผม เดี๋ยวลองเราลองมาชั่งกันนะครับว่าเนื้อ อ่าระหว่างเนื้อเจ้าสัวพันล้าน กับเศรษฐีพันล้านอันไหนเนื้อเงินเยอะกว่ากันนะครับเดี๋ยวมา ชมกัน ไปครับ มาเดี๋ยวเรามาชั่งกันนะครับระหว่าง เจ้าสัวพันล้าน กับเศรษฐีพันล้านนะครับ ว่า เนื้อไหนจะมีน้ำหนักเยอะกว่ากันนะครับรุ่นไหนจะมีน้ำหนักเยอะกว่ากันนะครับผมสำหรับเนื้อเงินสัมมนาคุณยกลังนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นหน่วยกรัมนะครับผมจะดูชม เจ้าสัวก่อนนะครับผม จะอยู่ที่สิบแปดกรัมนะครับผมจะอยู่ที่สิบแปดกรัมนะสำหรับเจ้าสัวนะครับผม มาดูเศรษฐีพันล้านนะครับปั๊บ ใกล้เคียงกันครับผม ถือว่าใกล้เคียงมากเลยนะครับ แต่ซีนนี่ไม่ไม่ไม่น่าเกี่ยวเนาะซีนนี่มันคงไม่มีน้ำหนักอะไรมากมาย ก็ถือว่าใกล้เคียงหรือว่าเท่ากันแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ อ่านี่นะอันนี้คือเจ้าสัวนะครับผมสิบแปดกรัมนะครับ อันนี้คือเศรษฐีพันล้านนะครับสิบเจ็ดกรัมนะครับก็ถือว่า น้ำหนักก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ท่านใดสนใจนะครับผม สนใจรายการลุ้นโชคนะครับ สนใจอ่าลุ้นโชค ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับในช่องทางไลน์นะครับศูนย์ หก ห้า หก สี่ หก สอง หก แปด สองนะครับ แอดมาจะขึ้นเด้งมาเลยนะครับเป็นอ้ายพาเพลินนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ สวยไหม สวยนะสำหรับผม โฟกัสครับผมนี่ สำหรับผมถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผม อ่า นี่ด้านหลัง โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดแชร์ก็ดีนะครับผมกดตามกดติดตามกดถูกใจนะครับกดอะไรที่กดได้กดเลยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ